ขอบคุณพี่น้องที่มาชมช่องทุ่งกุลากดไลค์ให้ผมแน่นะ แล้วก็มากด Subscribe
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ต้นทุ่งกุลา channel ครับมื้อนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่บ้านวังศิลาตำบลศรีณรงค์อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์มื้อนี้ผมสีมาไขปริศนาเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาไหล หรือว่าเอียนบ้านเฮานั่นแหละครับ พี่น้องหลาย ๆ พื้นที่ก็คงสิสนใจมื้อนี้ผมมาอยู่กับ นักเลี้ยงปลาไหลนะครับ ประสบการณ์มากมายกว่า 30 ปี อยู่กับคุณแม่ สายสมรจารุวโน คุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงมายังไงครับเลี้ยงเรื่องปลาไหลบอกมาโดนหรือไปแม่
จ้าเลี้ยงมาโดนแล้ว30 กว่าปีแล้วค่ะ
30 กว่าปี
จ้า
เลี้ยงมา ตั้งแต่ยังเป็นทางแดงบ่
น้อยๆเออตั้งแดงๆ
ทางแดง
จ้า แต่บ่มีทาง ลาดยาง
บ่มีทางลาดยาง ตั้งแต่ลูกสาวหลายังน้อยๆอยู่
น้อยๆอยู่กำลังหัดย่างอยู่พุ่นเขา
กำลังหัดยาง
จ้าก็ เริ่มป.1 ป.2นี่ละ
เริ่มป.1 ป.2
กำลังหูจักเอาอาหารน่ะเอียนนี่ล่ะ
บัดนี้ตอนนี้ลูกสาวหลาใหญ่ปานไหนแล้ว
ลูกสาวหลาก็อยู่ราชภัฏเป็นอาจารย์อยู่ราชภัฏ
เป็นอาจารย์ยุราชภัฏ
จ้า
ปาด เลี้ยงตั้งแต่พุ่นนะ
จ้าบัดนี้เขาก็ติดตามมาเขาก็มาเบิ่งแม่เขาก็เห็นแม่แล้วก็แล้วเขา เฮ็ดไอ้ อันนี้ปลาไหลวิจัยปลาไหลเขามาวิจัยดินดินแล้วก็มาวิจัยปลาไหลปลาไหลแล้วบัดนี้ก็มาให้แม่
ครับ
เลี้ยงแบบใด
บัดนี้เอียนนี่เอามาเที่ยแรกนี่
เอามา
แม่ไปได้เอียนมาจากไสจากธรรมชาติหรือจากไส
เอียนเขาใส่ธรรมชาติเขาใส่ลั่นได้มากอะถนอมมามากก็มาเลี้ยงเลี้ยงไงแล้วก็เพาะเอา
พอเอากะมี
มันก็ออกเพาะเอาก็มี
สื่อน้ำมูพลไปอันนี้มากกะมี
ซื้อน้ำหมูเพิ่นก็มี
บัดท่านี่แม่กะบ้าขุน
ขุน
มาขุนเอาอีก
จ้า
บัดนี้แม่ขายโลละจักบาท
350ค่ะ
ปาดได้กำไรหลายตัวนี่
ค่ะเพราะว่า
ภายในระยะเวลาจักเดือนครับนี่
6 เดือน7 เดือน6 เดือนนี่ล่ะ
ตั้งแต่เดือน11แม่นบ่
จ้า
บัดนี้แม่สิมาขายอีกเทื่อในเดือนไหนครับ
นี่แล้วสงกรานต์นี่แล้ว
ขายใส่สงกรานต์
จ้า
วิธีการเลี้ยงก็คือแม่ก็ให้อาหารของเอียนมัน
หารกับบ่ได้ให้บ่อย
บ่ให้บ่อยบ่ครับ
บ่บ่อยบ่ได้
อาหารเอียนนี่มันมีอาหาร จักประเภทครับ
มีประเภทที่เฮาเฮ็ดที่ว่าตากเฮ็ดแล้วเฮาตาก แดดตากแดดได้ให้มันแห้งแล้วเฮาก็เก็บไว้เวลา อาทิตย์หนึ่งเฮาก็มาป้อนให้มัน
อาทิตย์หนึงมาปอนให้
จ้ะ
เดี๋ยวแม่พาผมไปเบิ่งอาหารมันก่อนครับ
จ้ะ
ก่อนสิเบิ่งเอียนไปเบิ่งอาหารมันก่อนครับ
จ้ะ นี่แหละอาหารเอียนเฮ็ดตากแห้งไว้เรียบร้อย
นี่ครับ
แต่ละบ่อก็ประมาณ10ก้อน
บัดนี้เนี่ยพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่คืออาหารเอียน บัดนี้ผมสิถามแม่ได้ ถามเพื่อพี่น้องของเฮาว่า ในนี่มันประกอบไปด้วยอีหยังแหน่แม่บอกผมได้บ่
มีห้ำมีขี้ปลา ขี้ปลาคอปลาดุกอีหยังก็ได้ขี้ปลานิลหมู่นั้นก็ได้เฮาก็มาสมกับ ห้ำ EM กากน้ำตาล
ครับ
หมักไว้คืนหนึ่งแล้วก็จั่งตากแดดปั้นตากแดด
หมักไว้คืนนึง
จ้ะ
บัดนี้แม่ก็ปั้น
ปั้น
แล้วตากแดด
ตากแดดแห้งแล้วก็เก็บไว้
ตากแดดดนบ่แม่
ให้มันแห้งเฮาจั่งเก็บ
ให้มันแห้ง
จ้ะ
จากมือหนึ่งสองมือนี่แห้งบ่ครับ
มันจั่ง จ้ะแห้งอยู่กับอากาศดีมันแห้ง
แห้ง แล้วแม่ก็เก็บไว้
เก็บไว้
ในนี่ บัดนี้ก็เอาไปให้มันกิน
ให้มันกินอาทิตย์หนึ่งเฮาก็ให้มันให้แล้วเฮาก็บ่ได้มาซีเรียสนี่ล่ะปล่อยวางไว้เลยมัน
อาทิตย์หนึ่งให้เที่ยนึง อาทิตย์หนึ่งให้เที่ยนึงเฮาไปโยนให้เลยแม่นบ่
ให้มุมนั้นมุมนี้เขาสิหากินเอง นี่แหละยายให้มุมนี่
อ๋อไปโยนไว้จังซี่เลยแม่นบ่ครับ
จั่งซี้แล้ว เขาสิมากินเอง
ขี้ปลานี่แม่ไปได้มาจากไสหลายแท้
จากตลาด
จากตลาด
เบิด
บ่อื่นคนสิให้แม่นบ่
เบิดคนก็ให้เมียน
<laughs> แม่ค้าแม่นบ่
แม่ค้าเอิ้นเอาแซวๆ
ผมอยากให้แม่ เบิ่งแน่ว่าเอียนได้นี่มันเป็นโตจังไดใหญ่บ่จังไดแม่ครับอยากให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวสิว่ามาบ่เอียนเนี่ยบ่คือบ่มีเอียนแม่นบ่ครับ
คือบ่มีเอียนบัดติ
โอ้ตัวนี้ นี่บ่ครับ
จ้ะ
โอ้แม่คือจับมือเดียวอยู่เลยนี่ตัวนี้
<laughs>
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้กะได้บ่
บ่แม่นสิ 6 ขีดพุ่นติ
6 ขีด2 ตัวโลตัวนี้
จ้ะ
บ่อที่เฮาเลี้ยงเนี่ย มันต้องมีตมมีน้ำบ่ครับ
มีน้ำมีตมนะ
มีน้ำมีตม
จ้ะ
ตมนี่แม่ได้มาจากหม่องไหนมาใส่ครับ
ตมก็ไปเอาหม่องใดเอียน บ่อเอียนมันอยู่เฮาก็ไปเอาบ่อนั่นล่ะ
ไปเอาบ่อหม่องเอียนมันอยู่แม่นบ่ครับ
จ้ะจ้ะ
นี่ครับพี่น้องครับมาหอดก็ต้องไปหม่องใดผมก็จับหม่องนั้นแหละง่วยผมสิจับได้บ่แม่บัดเท่านี้ มาเด้อมาออกกล้องให้แน่เด้อช่องทุ่งกุลา channel มาถ่ายได้รู้ อันคำ มาเด้อขึ้นมาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ว่าแม่สายสมรเลี้ยงเอียน อันครับ <laughs> ไปแล้วครับ
ถอยไว้เด้มาพี่มาพี่มาพี่ไป
แสดงว่าเขาอยู่จังสี่เขาแข็งแรงเลยเป็นบ่แม่
แข็งแรง
แม่เลี้ยงแบบธรรมชาติหมดเลยเนาะ เขามีหดเกียร์ถอยได้แม่ <laughs> พี่น้องครับเอียนมีเกียร์ถอยนะครับ นี่ครับ
ค่อยๆค่อยๆ
นี่ครับนี่ครับพี่น้องครับเบิ้งครับนี่ครับ นะครับต้นทุ่งกุลากับจับเอียนได้นะครับเพราะว่าเอียนพ้นย่อมให้จับครับนี่ครับ <laughs> พ้นเรือต้นครับ
ผักโป่งนี่ก็ เป็นอาศัยของเขาเนาะ
เป็นที่อาศัยของเขา
อาศัยของเขา
เข้ากับสีมีอันนี้แม่นบ่แม่มี
จ้ะ
ประมาณออกมาประมาณเมตรนึงแหละแม่นบ่ครับ
จ้ะ
แล้วแม่ก็เอาอิฐบล็อกนี่กั้นไว้เนาะ
กั้นไว้
เอาอิฐบล็อกกั้นไว้มองนี่แม่สิใส่ตมหมดเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะใส่ตม
ใส่ตมหมด
หมู่นั้นเป็นน้ำ
หมู่นั้นเป็นน้ำ
จ้ะ
ย่ามนี่เขาก็สิออกมีทางออกให้เขาออกไป
ยามแลงเขาออกตัว
อ๋อยามแลงบ่
เขาออก
ยามกลางเว้นนี่อักอยู่นี่
อักอยู่บ่ให้เห็น
บ่ให้เห็น
น้ำท่วมบ่
ยามแลงออกไปนี่ออกไปหาเที่ยวหากินอาหาร
จ้ะหากินอาหาร
เดี๋ยวผมขออนุญาตแทกเบิ่งเด้อแม่เด้อราคาพี่น้องของเฮาสิได้ประโยชน์ นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมแทกให้เบิ่งครับ โอ้ ซ้ำนี่ตัวแม่นบ่ นี่น้ำพอดี เดี๋ยวเด้อ นี่ครับน้ำพอดี
น้ำหลายก็บ่ดี
น้ำหลายก็บ่ดีแม่นบ่แม่
แต่ต้มให้ต้มหลาย
แต่ตุ่มนี่มองนี่ให้หลายแม่นบ่ครับ
มันใหญ่แล้วมันรู้สึกว่ามันสิเล่น ยายแต่กี้มันโกโจเด้
ครับ
พอเพียงมันมาเล่นมันใหญ่แล้วมันก็เล่นให้มันก็บ่ ดินมัน แบนออก บ่แม่นน้อยโตนำ
นี่เขาอยู่จังซี่ตลอดปกติก็บ่ได้มากวนเขาแต่ว่ามื้อนี้แม่อยากจับให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อยากจับให้เบิ่งว่าลูกชายหลามาหา นี่ครับ โอ้ ตัวนี้นี่ 6-7 ขีดได้อยู่เลย
7 ขีดได้
ได้อยู่เลยแม่นบ่แม่
ได้ อ้าวหน้าตาหน้าตาเอาหน้าตาหน้าตา
มาชูกล่องโอ้มาเบิ่งกล่องมาเบิ่งกล่อง
หน้าตาเบิ่งกล้องลูก หน้าตากล้อง นั่นๆๆๆเอ้
นั่นนั่นนั่น นั่น
เอาเร็วๆๆๆๆล้างหน้าล้างหน้าลูกล้างหน้าน้ำ
นั่นนะครับ แม่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นใส่ใจด้วยความฮักความทะนุถนอมเพิ่น แม่บ่นั่นแม่ปล่อยน้ำแม่นบ่
ปล่อยน้ำ
ระยะเวลาส่ำใดจังสิทายหรือว่ากะเอาจังไดครับแม่
เบิ่งดินคันมันขุ่นเราก็ถ่าย
ถ้าดินมันขุ่น
น้ำมันขุ่นน้ำบ่งาม
มีกินมีหยังจักหน่อยนึง
จ้ะ
แม่นบ่ครับ เฮาก็ทาย
เฮ็ดให้มัน
คือคนเฮาแหละแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
คันอากาศบ่ดี
เบิ่งก็รู้ตัวว่าน้ำมันเป็นจั่งใดนี่ยายมาเบิ่งแล้วเว้าหลายเที่ยแล้วหลายมื้อแล้ว
ครับ ครับ
เพิ่นก็ว่าบ่มีเวลาให้
เพิ่นนี่คือผู้ใดครับ
เพิ่นนั่น
เพิ่นนั่นแม่นบ่ครับ เดี๋ยวเพิ่นบ่ได้ยินดอกครับอันแม่ว่าเพิ่นก็ได้ครับ <laughs> เพิ่นนั่นบ่เปลี่ยนน้ำให้แม่นบ่ เพิ่นนี่ก็เลยสิเปลี่ยนเองแม่นบ่ครับ ปลาเข็งที่ผมเห็นอัน มันอยู่ในนี่คือแม่เอามาเลี้ยงร่วมหรือมันคืออาหารของเอียนครับ
อันแบบว่า มันเป็นตายแน่บ่แน่นะยายเลยว่าเอาไปก็น่าหามันกิน
อ๋อ
หมูตายคือสิกินว่ะ
คันมันตายปั๊บเสร็จเอียนเลยแม่นบ่ครับ
แม่นเสร็จเอียนแล้ว
คันหมูดิ้นอยู่ดิเอียนบ่กินแม่นบ่ครับ
กินบ่ได้แล้ว เป็นแต่มันสิ ตัวใหญ่ขาบ
ผู้นั้นบ่เปลี่ยนน้ำให้แม่นบ่
<laughs>
อัตราการตายมีบ่ครับ
มันกัดกัน
เฉพาะกัดกันตามที่แม่เว้านอกรอบกับผมเนาะ
บ่มีว่ากินอาหารผิดบ่มีมีแต่อ้วนกับอ้วนเห็นบ่บ่นั่นบ่แม่น
บ่มีว่า น้ำสิเสียตายบ่มีว่าอาหารเป็นพิษตาย
บ่
มีแต่ตายย้อนกัดกัน
กัดกัน
กัดกันก็คือ
ถ้า เฮาเลี้ยงเอี้ยนบ่อ้วนเหลียวเบิ่งสีมันก็ฮู้
แม่ถึงขนาดว่าเหลียวเบิ่งสีกับหูเลยแม่นบ่
จ้ะคันเอี้ยนมันกินอาหารดีมันสิโตงามโตใสโต เนี่ยโตสังเนี่ยเบิ่งเนื้อมันก็ฮู้ หน้าตามันก็ บ่เงาบ่หยัง
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาจับเอียนมาเล่นเอียนครับคุณแม่สายสมรนะครับ <laughs> ก็ ม่วนเติบนะครับแม่ครับลังหาพี่น้องเฮา สนใจ อยากได้วิธีการเลี้ยง อยากได้ความรู้จากแม่แม่ยินดีสิให้ความรู้พี่น้องเฮาบ่ครับ
ให้อยู่บ่แพงดอก
บ่แพงดอกเนาะ บัดนี้ท่านพี่น้องอยากมาหาแม่แหมก็มาได้แม่นบ่
มาได้
มาได้ มาได้ซุมื้อ บัดท่านี้
หาไปกลมันก็บ่เห็นเท่านั้น
<laughs> ไปกลมันกลปูนี่ก็บ่เห็นแม่นบ่ บัดนี้ผมถามแน่แม่มีเบอร์โทรบ่
มีแต่แฟน กับลูกสาว
มีแต่ผู้อยู่เฮือน
ผู้อยู่เฮียน
ผู้อยู่เฮือนนี่มีเบอร์โทรอยู่แม่นบ่
ผู้อยู่ทงบ่จับ
ผู้อยู่ทงนี่บ่มีเบอร์โทร
บ่ขี้คร้านจับเอี้ยนแล้วจับดำนาแล้วไปจับโทรศัพท์บ่ได้ขี้คร้าน
บัดนี้เบอร์โทรของผู้อยู่เฮือนนี่ว่าจังไดจำเบอร์โทรผู้อยู่เฮือนได้บ่ ว่าแหม
จำบ่ได้
จำบ่ได้จำโอ้ยต้องมีการปรับใหม่นี่จำเบอร์โทรผู้อยู่เฮือนบ่ได้อันเบอร์โทรผู้อยู่เฮือนว่าจังไดก็ครับ 061 045 9764 โทรมาปรึกษาปัญหาเรื่องเอียนเรื่องหยังกับคุณแม่สายสมรแต่ว่าขอสายคุณแม่สายสมรก็ได้แม่นบ่ แต่ว่าที่มีผู้อยู่เฮือนเป็นผู้ฮับ
ได้ ผู้หับ
อันผู้ใส่ยากๆผู้นั้นแหละแม่นบ่ <laughs> ก็หยอกคุณแม่สายสมรเล่นนะครับแล้วพี่น้องครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เรากดติดตามช่องทุ่งกุลา channel ช่องบ้านๆของลูกอีสานบ้านเฮาครับสำหรับคลิปนี้ผมและคุณแม่สายสมรขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ